จะกางเขน หรือว่ายอดเจดีย์ ก็ตายทั้งนั้นนะโยม จะฝัง หรือเผา ก็ตายทั้งนั้นละโยม จะพุทธ จะคริสต์ จะอิสลาม จะศาสนาใดๆก็ตายทั้งนั้นละโยม จะหญิงจะชาย จะเด็กหรือผู้ใหญ่ ก็ตายทั้งนั้นละโยม จะจีน จะไทย จะฝรั่ง ก็ตายทั้งนั้นนะโยม จะเช้า จะสาย บ่ายเย็นค่ำมืด ก็ตายทั้งนั้นละโยม จะป่วย หรือไม่ป่วย ก็ตายทั้งนั้นนะโยม เราทุกคน ล้วนแต่ต้องตาย แม้จะมีสัญลักษณ์ เหนือหลุมศพของเรา ในรูปแบบต่างๆ ก็ล้วนแต่ตายด้วยกันทั้งนั้น จะคน หรือสัตว์ ต้นไม้ใบหญ้า ก็ตายทั้งนั้นนะโยม วันไหนหนอ ที่จะถึงวันตาย ถ้าถึงวันนั้น โอกาสที่จะได้สร้างความดี คิดดี พูดดี ทำดี ก็หมดเวลา ต้องไปเสวย เสวยทั้งผลบุญ ที่เคยแสวงไว้ และเสวยทั้งผลบาป ที่ได้เคยก่อไว้ หญิงกับชายก็ตายทั้งนั้น จะช้าจะเร็ว ก็ตายทั้งนั้น สัญลักษณ์ใด ไม้กางเขนหรือยอดเจดีย์ ก็ตายทั้งนั้นนะโยม หมั่นสร้างความดีทุกลมหายใจ